ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ กับเกม Hunt Showdown นะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Hunt Showdown นะครับ บนเว็บไซต์ VIP โปรไทยกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาได้รีวิวตัวโปรแกรมล่าสุดนะครับ ตัวโปร Hunt Showdown นะครับ ตัวซูเปอร์นะ ก็ทำการกดสั่งซื้อ key buy now ตรงนี้ไปเลยนะครับนะ ก็บอกเลยว่าตัวโปรนะครับ ตึงๆเลยนะครับ การเติมเงินก็ซองอ่างเปา wallet นะครับ เมื่อเราสั่งซื้อ key แล้วเนี่ย เข้าไปหน้าจัดการ key หรือดาวน์โหลดเนาะ แล้วก็ไปหน้าล่าสุดนะครับทำการกดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อคุณได้ไฟล์มา มันขึ้นไฟล์อันตรายแบบนี้นะ กดจุด3จุดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดจุด3จุดตรงนี้ดาวน์โหลดไฟล์อันตราย แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์อันตรายนะ ก็จะได้ไฟล์มานะครับ อย่าลืมคัดลอก key นะครับ อ่ะ ก็วิธีการ run โปรนะครับ ลากโฟลเดอร์ออกมานะ แล้วก็กดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมนะฮะ กดข้อมูลเพิ่มเติม เรียกใช้งานต่อไปนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทำการสมัครสมาชิกในตัวโปรแกรมก่อนนะครับ setup ก่อนครับกำหนดเป็นรหัสอะไรก็ได้นะครับในเนี้ยนะครับ เมื่อสมัครเสร็จนะครับ มันก็จะมาหน้า login นะ เรากด login ไปเลยนะครับ เมื่อเรากด login ไปนะครับ อ่ะ มันให้ restart หนึ่งทีนะ อ่ะ รีเครื่องมาหนึ่งรอบนะฮะ ก็ run ตัวโปรแกรมใหม่นะครับ กรอกรหัสนะ ที่เราสมัครเมื่อตะกี้อะนะครับ อ่ะ login เข้าไปนะฮะ มันก็จะโหลดเข้ามาแบบนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Hunt Showdown นะ ก็เลือกที่ Hunt Showdown นะ มันจะไปดูต้องดูรูปอะทุกคนนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะให้กรอก key เห็นปะนะครับ ให้เราเนี่ยทำการกรอก key ตรงนี้นะ แล้วกดสตาร์ท เมื่อเรากรอก key ไปเนี่ยนะครับ มันจะเลือกขึ้นไปอยู่บนสุดเว้ยนะครับ เห็นปะก็กดนี่ แล้วกดสตาร์ท เห็นปะมันจะมีตัว spoof ให้ด้วยนะ อ่ะ กดสตาร์ทไปเลยนะครับ success นะ แล้วก็สตาร์ทเกมได้เลยเห็นปะการ run โปรง่ายปะง่ายมากๆเลยนะครับนะทุกคน ก็คือกรอก key แล้วก็เล่นได้เลยจบนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับโปร Hunt Showdown นะครับ โอเค เมื่อเข้าเกมมานะครับ ตัวโปรติดเลยเห็นปะนะครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันเยอะตึงๆเลยตัวนี้ โอเคนะครับ กด insert นะในการปิดเปิดเมนูนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอกดไปทีม 3 แล้วกัน let's go นะครับมาเล่นรีวิวล่าสุดให้ได้ดูกันนะครับตัวเมนูโปรแม่งใหญ่จัดนะครับกด ready เลยนะครับ player นะครับ เราสามารถกดเปิดได้เลยนะครับน่าเห็นไหมมีหมดเลยนะครับโครงกระดูกโอ้โหแม่งเยอะทุกคนอ่ะแล้วก็มีสีเช็คหน้าหลังกำแพงนะครับเซตมาให้นะ แล้วก็ AI ด้วยเหรอ เอาดี Aimbot โอ้ยมี AI ด้วยโอ้โหเยอะจัดนะครับผม Max FOV 10 อันนี้ปุ่มล็อกเป้าเป็นข้างเมาส์นะครับ เราเอาจะเป็นคลิกซ้ายก็ได้นะครับ หรือปุ่มอะไรก็ได้ที่เราถนัดอะ Aimbot Mode มีโหมดล็อกเป้าด้วยโอ้โหเดือดบอกเลย มาครับตัวโปรก็น่าจะเล่นง่ายนะทุกคน smooth เหรอ อ่ะอันนี้ใช้ smooth ก็ได้ อ๋ออันนี้เลือกมองว่าเราต้องการมองเห็นอะไรโอเค นี่กระสุนพวกกระสุนนะ เอาดี อัพเซตเปิดได้เลย อุ้ย player นับอันนี้เช็คหลังกำแพงนะเดี๋ยวดูก่อน ตัวโปรเดือดอะบอกเลย อุ้ยมีสีบอกด้วยเฟี้ยวจัด อุ้ยกระสุนติดตามป่ะเนี่ย ว่ากระสุนติดตามแน่เลยอะ คือกดปุ่มล็อกแล้วยิงไปเลยเมื่อกี้ผมยิงเล็งไม่โดนตัวเลยนะ อุ้ย กูว่าแล้วไงกระสุนติดตามครับทุกคน
在后面吗？我来了。
แม่ง เดือดจัด ยิงตรงยิงอยู่ใน FOV อ่ะกดปุ่มล็อกแล้วก็ยิงอยู่ใน FOV อ่ะ นะครับ เดือดจริง นี่ระยะล็อกเหรอ นะครับ คือแค่เห็นโครงกระดูกเป็นสีแดงคือยิงได้เลยครับทุกคน
OK。
ห้าผีเยอะ ไปก่อนเลย แม่ง
好枪，一枪一枪，
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
好枪。
แป๊บนึงกูพันแผลก่อน ต้องช่วยเพื่อนละ
有雷有雷有雷！哎，
ตายหมดครับโคตรเดือด เป็นกระสุนติดตามอ่ะ ไม่โปรมันเดือดอย่างนี้วะทุกคนนะครับผมยังเซตอะไรไม่ค่อยเป็นด้วยนะ ผมก็เซตมั่วๆเอาตรง นะครับมันก็จะมีระยะบอก MISC อ่ะ โครงกระดูกโอ้เดือดเลยว่ะ M-bot อ๋อนี่ไงโหมดการล็อกนะครับเป็นเมาส์ aim โอ้โห โอเคเราปรับเป็นโหมดแบบนี้ไง ก็เดือดอะนะครับหรือว่าจะล็อกเป็นแบบอีกอันนึงก็ได้เป็นเมาส์ aim ก็ได้นะครับ มันก็มี หลากหลายโหมดให้ลองเล่นนะ ไม่ชัวร์นะ AI aimbot นี่เป็นพวกผีนะครับ แต่ไม่มีบล็อกนะ โอ้โหของ drop แบบแน่นๆ ก็ตัวนี้น่าจะเกรียนที่สุดนะครับ ก็ชิวๆนะค่าคนไปหมดแล้ว มันออกเลยเหรอวะ107เอ้ย เพื่อนกูไปไหนอะ น่าจะออกเลยมั้งนะ ออกเลยเหรอ300 เมตร เฮ้ยมันนั่งทำอะไรกันวะ ออกหรือมันอะไรวะนะ โหออกไปแล้วทุกคน แม่ง มันออกไปแล้วอ่ะ ก็มารีวิวคร่าวๆสอนรันโปรมานี้แล้วกันนะครับ ตัวโปรก็ ล็อกตึงจัดเลยนะครับลองไปปรับเล่นดู นะครับระยะการมองเห็นอะไรต่างๆก็เซตได้ตรงนี้ เห็นไหม คือฟังก์ชันมันเยอะมากอะ เดี๋ยวมาไว้รีวิวอีกรอบนึงแล้วกันอันนี้ก็เป็นสอนใช้ไปก่อน นะสอนใช้คร่าวๆนะ ฝากอุดหนุนด้วยแล้วกัน Hunt Showdown ล็อกเป้าโคตรเดือดบอกเลย นะก็คือเนียนกว่าเดิมอ่ะยิงแค่ใน FOV ก็ตึงเลยอ่ะ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปละบ๊ายบาย